ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมพิพิธภัณฑ์นะคะที่บริษัทพระเครื่องเมืองไทยนะคะ ตามมาดูกันค่ะ ในนี้นะคะก็จะเป็นพระเก่านะคะมีทั้งรัตนะมีทั้ง สุโขทัยโอ้โหเยอะมากนะคะในนี้คือจริงๆแล้วอ่ะผู้รู้ว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาค่ะ <laughs> อันนี้เราขออนุญาตถ้าใครชอบแบบของเก่าพระเก่า ยุครัตนโกสินทร์ ยุคสุโขทัยหรือว่าใครที่มีความรู้ดูเข้าไปจะแบบอินมาก นี่มันพามาดูอันนี้ค่ะ นี่ฝั่งนี้จะเป็นพระ รัตนะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ก็จะเป็นชุดนี่ชุดรามเกียรติ์ สวยมากสวยมาก เปิ้ลพามาชมพระพิฆเนศอีกองค์หนึ่งที่แบบสวยมากองค์นี้นะคะองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สวยมากด้วยนี่ แล้วก็ทุกวันพระนะคะพี่โทนก็จะมาขึ้นมากราบพระบนนี้นะคะ แล้วก็องค์ใหญ่นะคะตรงกลางนี้ก็คือที่ครูบาริยชาตินะคะท่านเคยมา กราบนะคะก็จะเป็นตรงกลางนี้เลย ค่ะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพระเก่าเหมือนกัน แต่ว่าพิพิธภัณฑ์นี้ไม่ได้เปิดให้คนนอกเข้าค่ะ คือนอกจากบางครั้งมีรายการมาถ่ายทำมาขออนุญาตถ่ายเนี่ยก็จะมีให้ดูอยู่บ้างนะคะมีให้ชมบ้างแล้วเดี๋ยววันไหนเปิ้ลจะชวนพี่โทนขึ้นมาด้วยก็คือให้เขาอธิบายบางชุดบางส่วนเพราะว่าบางจุดเนี่ยบางทีบางองค์มันลึกจริงๆอธิบายไม่ได้อย่างเขานะคะก็ห้องนี้เวลาเข้ามาทุกครั้งก็จะเหมือนได้รับพลังบวกนะคะก็ เข้ามาอยู่เงียบๆสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้รับพลังบวกจาก พระพุทธองค์แล้วนะคะ ก็โอเควันนี้พี่เปิ้ลพามาชมประมาณนี้นะคะ